สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Araya Psk นะคะ เย้ วันนี้นะคะก็เป็นวันเสาร์แล้วก็วันนี้เราจะติดตามคุณพ่อไปคุยกับเพื่อนสมัยเก่าแก่ของเขานะคะ ให้ดูคุณพ่อนิดหน่อย เขาจะไปคุยกับเพื่อนที่อยู่ในวงภราดรของเขาค่ะ ใช่ไหมพ่อ <laughs> นั่นแหละค่ะ วงภราดรสมัยก่อนพ่อเป็นนักดนตรีนะคะ เป็นมือคีย์บอร์ด ใช่ แต่ว่าตอนนี้ก็ อืม ออกมาทำธุรกิจแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายสสถานการณ์ให้ดูเป็นช่วงๆนะคะ โอเคทุกคน ตอนนี้เรามาถึงที่รัชดาแล้ว ที่รัชดา เรามากินร้านอะไรกันนะพ่อ
สมบูรณ์
ร้านสมบูรณ์โภชนานะคะ ใครรู้จักบ้าง แล้ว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 เมื่อกี้ก็เห็นอันนี้ด้วยอ่ะ
เนี่ย
แบร์เฮาส์อ่ะ ที่เอสพลานาด
ที่จอดตรงนู้นจอดนี้ก่อนซ้ายขวามือขวามือจอดได้
อยากกินมากเลยไม่ได้กินมาตั้งนานแล้ว เพราะว่าโควิดมา ดูสภาพร้านออน
ได้เลย
เฮ้ย
เดี๋ยวขอลงก่อนนะ
ร้านอะไรอะต้นตำรับปูผัดผงกะหรี่โอ้ นี่ อยู่ร้านนี้นะคะ อะไรสมบูรณ์ สมบูรณ์อะไรวะโภชนา ใช่ เป็นร้านอาหารซีฟู้ด เราก็มากันที่ชั้นสองเลยนะคะ จองห้องไว้แล้ว มีความเพียบพร้อมมาก แต่บันไดไม่ค่อยจะเท่ากันเท่าไหร่ โอเค ชั้นสอง นี่ยังอยู่ในช่วงตรุษจีนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ใส่เสื้อแดงกันใหญ่เลย
ไม่น่าจะเกินหรอกนะ
เย้ อ้าวแล้วหนูอ่ะหนูยังไม่ได้สั่งเลย
ก็น้ำเปล่าแล้วนู่นน่ะ
โอ้ ทำไมไม่เอาเก๊กฮวยให้พี่อ่ะ
อ่ะปกติไม่กินเอาไงกันแน่
ไม่เป็นไรตังมาเดี๋ยวพ่อกินเอง
พี่อยากกินชาเย็นอ่ะ
ตีสองก็ยังไม่ได้นอนค่ะ ชาเย็น
อยากกินชาเย็น
ช่างเป็นค่ำคืนที่ยาวนานเสียเหลือเกินค่ะ บางทีเราก็อยากจะเบิร์ดกะโหลกตัวเองในอดีตเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ดีกว่า
วิวดีนะ
วันนี้เราจะเข้ารายการ แกล้งน้องกัน
ยาก
เขาว่ากันว่าอยากคบใครให้ดูที่ใจ แต่อยากรู้ว่าหมั่นเขี้ยวแค่ไหนให้ดูที่ปาก
แกล้งแกล้งแกล้ง แกล้ง นี่ยาก
Mic and make sure it sound right, boy.
เดี๋ยวรู้ใครแกล้งใคร
อย่านะ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แล้วพ่อทำไมต้องไปเล่น เอ็ม วี ตรงนั้นด้วย
เออพระเอก เอ็ม วี เหรอ
เออดูเขาสิคะทุกคน
ดารานะถ่ายดารานะติดลิขสิทธิ์เปล่า
เออ ติดลิขสิทธิ์อะไรล่ะบริษัทเขาล่มไปละ
ลิปติดฟันอยู่เลยนุ่นแกล้งตัวเองวะเนี่ยแกงหม้อใหญ่ ใช้งานวัด
อะไร
แกงหม้อใหญ่แกงตัวเองนุ่นนะ เอาไปลงด้วยนะตากไปลงด้วยตอน
โอเค ฟูผักเปียให้หน่อยสิ
ทำไม่เป็น
ฉันเบื่อ พ่อเหนื่อยอ่ะ
ก็นุ่นทำให้เขาเหนื่อย
เหนื่อยอะไรอ่ะ
เขาใช้พลังงานเยอะนุ่น แค่เขาคิดก็เหนื่อยแล้ว
คิดอะไรอ่ะ คิดอะไรเยอะแยะ
หน้าบุกกลมใช่
พี่ก็เหมือนกัน โควิดทำให้หน้าเราเป็นซาลาเปา เปล่า
พ่อชอบยืนยืนมองตึก
ตึกแหละพ่อ
คอนโดลิซึมลูก สามแสนเลยนะตัวนะ
จริงอะ
เนี่ยลิซึมเนี่ยที่เห็นเป็นตึกเนี่ย
สามแสน
ทำอะไรอ่ะ ทรงผมใหม่ฟุกเป็นยังไงบ้าง
เฟี้ยว
Do you like it?
อืมนู่นนะ
อืม สองจุดเก้าเก้าล้าน
อ่ะ
ห้าล้านกว่า
เฮ้ยพี่คะขอชาเย็นด้วยอ่ะขอชา
เป็นชาเย็น
ใช่
ใช่เหรอ แล้วมันมีอันนี้ตั้งแต่สามสิบปีแล้ว
Let's สั่งอาหาร Let's order.
มันน่ารำคาญ ถ่ายตลอด
รำคาญพี่เหรอ
สั่งอาหาร
ขอบคุณค่ะ
คือไม่ได้รำคาญแต่ว่ามันมันนานเกิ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 น
Annoying
เอาเป็นข้าวผัด
เอาอะไร
เอาข้าวผัดปูปะ
โอ้
อืมข้าวผัดปู
ทุกคน
จานใหญ่เลยไหม
มันดูน่ากินมาก
ได้
หรือว่าจะเอากินแค่เรา
เลย
เอาข้าวผัดปูจานใหญ่ที่หนึ่งครับ
เฮ้ยกับข้าวทุกอย่างไม่ใส่ผงชูรสนะครับ ครับผม เน้นไว้ก่อน
ได้เลยครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากกินอะ
ไม่กิน
เอาเลยครับผม
กินอะไรดีนะ
ตอน
ครับผม
ข้าวผัดปกติผัดมะเขือเทศไฟแดง
อ๋อ
โอ้โห
ผัดหมี่ซั่วไหม
เออมีด้วย
มีครับมีฮ่องกงครับ
เออผัดหมี่ฮ่องกง
ที่มันกรอบๆใช่ไหมคะ
ไม่กรอบครับ
อ๋อ
ไม่พอ
แล้วไอ้กรอบๆมันเรียกว่าอะไรอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้ผมนี่แฟน
สวัสดีคร
ผัดหมี่
บ
สวัสดี
ฮ่องกง
พ่อ
ค่ะ
อ่าดีครับสวัสดีครับ
อันนี้ อ่ะ
ผัดหมี่ฮ่องกงก็โอเค
อะไรครับ
ไอ้ผัดหมี่ฮ่องกงเมื่อกี้ก็ได้เนี่ย
อืมก็ได้
ไอ้เนี่ยคะน้าหมู
อืม
เรียกว่าอะไรอ่ะอันนั้น
กรอบ เอ้ยน้ำกินอะไรสั่ง
น่าจะ
มันคือโกยซีหมี่นั่นเอง
หอยจอ
น่าจะก็ต้องเอาพี่เอาพี่อีกตัวมั้ง
เอาเก้าอี้เพิ่มอีกตัว
หลังจากจัดแจงเก้าอี้และเอาน้ำมาครบทุกคนแล้วนะคะ ย้ายโต๊ะอีกรอบค่ะ
ยำวุ้นเส้นมาดู
อืม
ขับมาวันถึงวันนี้หรือ
เพิ่งมา
เพิ่งมาถึง
น้อง
มันจะ
รถติดปะ
บะหมี่ผัดครับพี่ครับ
ไม่ไม่น่าไม่ติด
เอา
เอาเป็นจานเล็กจานกลางจานใหญ่ครับ
มากครับ
จานใหญ่เลย
จานใหญ่นะครับ
อันอันนี้ของผมปะ
ขอหอยจอทอด
เออ
ครับผม
อุ้ยยังไม่ได้สั่ง
จอจอจานเล็กจานใหญ่ครับ
จานใหญ่เลย
เออพี่สั่งไปแล้วนี่หว่า
จานใหญ่เลยครับ
พอละ
บะหมี่
โอ้โจจำไม่ได้เลย
ผมไม่เจอนานเลยครับ
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้เลย
ตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยวดูก่อนว่าหน้าเหมือนฟ้าเปล่า
มันไม่เหมือน
ก็เหมือนตรงไหนก็เหมือนนะเหมือนนะเหมือนนะ
กับข้าวที่เอามาเลยนะครับผม
อะไรนะ
เหมือนนะ
กับข้าวที่สั่งนี่เอามาเลยครับเอามาเลย
เหมือนเหรอ
คล้ายๆเหรอ
เหมือนตอนวัยรุ่นเลย
อุ้ย
เออวัยรุ่นลอยอย่างนี้เลยฟ้า
อืม
พ่อหล่อกว่าเปล่า
ฟ้าหลอกกว่ามา
ความสุขเล็กๆของพ่อเรานะคะ ก็คือการถูกอวยค่ะ
หล่อไปก็เท่านั้น
ขอร้องได้ไหมอ่ะขอขอคอสักที
และนี่นะคะก็คือฟุตเทจอาหารของเราในวันนี้ค่ะ คือเมาส์มันจนลืมถ่ายนะคะ
แต่เขาไม่ได้มองแบบว่าต้องมาธุรกิจรวยร้อยล้านพันล้านเลยอ่ะใช่ปะล่ะ
เปิดไฟก่อนได้ไหม ขอเปิดตรงเนี้ยทำไงอะอ๋อต้องเปิดตรงนี้ อ๋อโอเค โอเคเพื่อนๆตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มแล้วนะคะ
มาถึงตั้งแต่หกโมงนะคะ คุยยันสี่ทุ่มค่ะ หนักหน่วงมากจริงๆ
ก็หลังจากได้ไปคุยกับเพื่อนพ่อแล้วก็มีมีมีสองคนที่เราเพิ่งเจอก็คือคน cast แบบนักแสดงกับผู้กำกับแบบ <gasps> ดีใจมากเลยอ่ะแบบไม่คิดว่าแบบชาตินี้จะเจอคนที่เป็นผู้กำกับเลยอ่ะเพื่อนๆนั่นแหละแล้วแบบเขาแบบพูด
ซ้ายนั่นน่ะ
inner มากนะคะ
ได้ปะมันมีป้าย
สุดๆไปเลยอ่ะเพื่อนๆนั่นแหละคุยกันถึงสี่ทุ่มจนร้านเขาปิดแล้วอ่ะแบบ คุยจนตาเบลอแล้วนะคะเพื่อน
นั่นมือน้องรถนะรถรถนะนั่นมือน้อง
ก็คลิปนี้ก็ โอเค
มีรถนะ
โอเค คลิปนี้ก็ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้มาติดตามกันต่อไปว่า จะเป็นยังไงกับเรื่องราวชีวิตของหม่อมฉันเอง <laughs> บ๊ายบาย วันนี้ก็ขอลาไปนอนแค่นี้ก่อนแล้วนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบาย
ข้อคิดที่ได้ในวันนี้นะคะก็คืออย่ากินชาเยอะเกินไปไม่งั้นจะนอนไม่หลับนะคะ